มายเป็นโจรวัยรุ่นทั้งนั้น ที่จะเป็นกำลังเสริม ออกปล้นกับพี่กฤษณะต่อไป คือชื่อว่าโจร ก็ต้องปล้นจี้เป็นของธรรมดา เฮ้ย เลิกฉากนี้ดีไหมวะ
โอ้ นั่งก่อนลูกนั่งก่อนช่วยจับหน่อยดิ นั่งนั่งเนี่ย นั่งเฉยนั่งเฉยไม่ต้องร้องลูกเงียบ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 
ร้องเพราะร้องเพราะ
อ่ะร้องร้องอีกรอบหนึ่ง
ลูกคอดีลูกคอดี
หนูมีชื่อว่าบอสตัน
โอ้โห <laughs> สะอื้นเป็นลูกคอเลยกฤษณะเป็นโจรที่ไม่เหมือนใคร เพราะพวกเรานั้นปล้นคนรวย ที่ชอบโกงบ้านโกงเมือง ปล้นพวกมันมาได้ ก็มาแจกจ่ายลูกหลานและคนยากคนจนที่เขาไม่มีจะกินว่าดีหรือเปล่าอีโน
เนี่ยไอ้ดีมันดีอยู่แล้วลูกพี่แต่นี่บอกเลยนะว่าผมเนี่ยอยู่กับโจรใครมาไม่เหมือนกับลูกพี่เลยไปปล้นเงินคนรวยแล้วเอาเงินคนรวยเนี่ยมาแจกจ่ายให้คนจนนึกไงถึงได้ทำแบบนี้ลูกพี่
อ้าว เราเป็นโจรที่มีศีลธรรม นะแค่ปล้นจี้เนี่ยก็บาปพอแล้วอยากล้างบาปไงโดยการเอาเงินมาช่วยคนจนพี่น้องเรา
แต่ว่าตอนนี้ลูกพี่รู้หรือเปล่าว่ามันมีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาชื่อลูกพี่เนี่ยออกแอบอ้างปล้น ไม่ว่าคนจนคนแก่คนลำบากเนี่ยมันปล้นด่าทั่วหมดเลย
เป็นความจริงเหรอวะ ถึงว่าสิพักนี้ไม่ได้ออกปล้น มีแต่คนสาปแช่งกฤษณะ เสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ถ้าอย่างนั้น ไอ้กลุ่มโจรนั้นเป็นใคร ต้องออกนอกซ่องโจรตามหามันให้พบน้องพี่
ครับพี่
พร้อมไหมวันนี้
พร้อมแล้วพี่
ทุกคนพร้อมหรือยัง
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่
พร้อมไหม
ลักษณะจะพร้อม ถ้าพร้อมแล้ว พวกเราออกนอกซ่องโจรวันนี้ ตามหากลุ่มโจรกลุ่มนั้นให้พบที่มันเอาชื่อเราไปแอบอ้างถ้าเจอเมื่อไหร่มันกับเราต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่
ประกาศทั่วทิศกฤษณะ ประกาศทั่วทิศเจ้ากฤษณะ ขอลาราคะเป็นเพชฌฆาตเอาชื่อไปอ้างหวังจะเป็นใหญ่ เอาชื่อไปอ้างหวังจะเป็นใหญ่ มันไม่ละอายเรานึกระอา ถ้าเจอตัวมันที่ไหนถ้าวันนี้เจอตัวพวกมันที่ไหนกฤษณะตั้งใจหมายจะฆ่า ไอ้พวกใจบาปอยากช้า ต้องฆ่ามันไปตามมา เอา
เย้
เย้
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง สลับร่างสร้างรักจะเป็นไปอย่างไร